ว่าอะไรว่า อ่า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 
มันเป็นไรอ่ะ
อ่าเปียวเปล่าเปียวเปล่า ข้อดีคือ
อร่อยอ่ะ
ไปเว็บกะเพราปะ
อยากกินอยากกินข้าวใส่น้ำพริกอ่ะ
กินเปล่า เออข้าวผัดน้ำพริกอร่อยเข้มข้นโคตรเข้มข้น
แต่โอนให้หน่อยดิ
เนี่ยพลาดไม่ได้กิน
โอนให้หน่อยดิ
เพื่อเล่นอ่ะ
โอนข้าวผัดน้ำพริกให้หน่อย
ไปไม่เอาขี้เกียจ
ใส่ไข่ดิบให้ด้วย แล้ว
จัดไปเอาไงนะพี่
ใส่ใส่ไข่ดิบด้วยนะ
กี่ฟองสักสามฟองแกงพี่สามฟองอ่ะ
บ้า
เอ้ยพูดจริงกันเนี่ยสองฟองอ่ะ
ฟองเยอะฟองเดียวสองฟอง
สามสาม เดี๋ยวทำเป็นแบบเมนูพิสดารให้ เชฟปอนด้วยอ่ะ เชฟปอนครัวเทพๆนะครับ
ธรรมดา เอากินได้
ใส่เต้าหู้ไข่ได้เปล่า เชื่อน้องอร่อยเลย
ไม่เอาใครละใคร
เอาไข่ไหนโอเมก้าหรือว่าธรรมดา
เอาโอเมก้าก็ได้
โอ้ฟองโคตรใหญ่เลย โอ้ย
ตีด้วยเลยตีปะ
ตีสิ
แล้วก็ปิดฝาอุ่น
หืมมันใช่เหรอพี่ ใช่เลย
เกงสวยเราอ่ะ หืมเอวเท่าไหร่นะ แล้วแต่ครับผม <laughs> ยังไง ยังไง
ไม่ให้พี่ภูมิ เอาจริงพี่ภูมิพี่ภูมิ
เชฟปอน เออเดี๋ยวนะ นี่ ทำกับข้าวหรือขนมเบื้อง
เออแล้วจะรู้ว่าความอร่อยคืออะไรพี่
ปิดฝาแล้วนะ
สอนสังฆราชอีกแล้ว
สอนอะไรนะ
เบื่อสังฆราช เชื่อหนูมันเด็ด
หนู
นะครับเมนูนี้นะครับชื่อว่าเมนูว่าครัวปอนปอนนะฮะ
กินไม่ได้จะสรุป
แต่พี่จะแบบเลอค่ากับความอร่อยนะฮะ สำหรับสำหรับสำหรับวันนี้นะฮะเมนูของเราชื่อว่า ข้าวผัดน้ำพริกเจเห็ดหอมไข่ดาวสองฟองอีอีอะอะ ใส่ไมโครเวฟนะครับเลข เจ็ดเลขแปดครับผม ล้างมือหน่อยครับ
กูจะทานข้าวครับ
อิ่มกันหมดแล้ว
ยังไม่เสร็จ มันจะอุ่น ไปทานข้าวด้วยกันครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
เดี๋ยวเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไร
โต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  โต โต
แก้วเราอยู่ไหน
โต โตโต
อะไรอ่ะ
โตโต
อะไรอ่ะ
เฮียภาพแขนเสื้อหน่อยดิ เร็วเร็ว เออเดี๋ยวเอาทิ้งนะแม่ง ทิ้งแล้วไม่ต้องกินเลยทุกคนละ
ไปกี่รอบ
รอบเดียว ก็แขนไม่ได้ยาวนะ
อะไรดี ไปไหน
โชคดีโชคดีพี่ ไปละ
โชคดีนะครับเรายังไม่ได้ยินเสียงตุบนะ อืม ลืมใส่สิ่งของสำคัญ
ตึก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 ดื้อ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 มาละ
บ้าเดี๋ยวหมอมา
ตึมตึมตึมเอาเหรอ
ใช่วันนี้หมอมาหนึ่งชั่วโมง ถามดิถามรู้หมดในบ้านน่ะรู้หมด
ได้ยังอ่ะ
ยี่สิบห้าสิบเรีย
ได้ยังอ่ะ กินแซนด์วิชกันไหม
พอแล้วพี่เดี๋ยวไม่กินไม่ไหวไม่ไหวจริง
คาโบนาร่า
ไม่ไหวไม่กิน อะไรวะของเราไม่รู้จัก
หมูหยองมีหมูหยองปะ
โอ้ยกินไปแล้วเมื่อเช้า
ไม่
เอ้ยไม่ใช่เมื่อวาน
อยากกินหมูหยองน้ำสลัดอ่ะมีปะ
ไม่มี
งอน
ยินกดดันมัน
<laughs>
Hey you เร็วๆสิครับ จะเลิกฆ่าคนอุ้ย ได้ยินเสียงตบเลย อืมพี่ โอ้ภูมิใจว่ะ
ได้แล้วเหรอ
โคตรน่ากิน พูดเลย เลอค่ามากหอมยังหอมยังกล้องครับกล้องซูมเลยนะครับเมนูอร่อยมากครับ
อือหือ
อืม
ตรงไหนที่ระเบิดเลย
ตรงนี้เลยหนังตบ โห
ไม่หิวเลย
เฮ้ยอย่ารวมดิ
อ้าว
กินเป็นหน้าดิ กินไม่เป็นอีกละโอ้เสียของอ่ะ
เขินอะโอ้
อ่ะกลืนน้ำลายแล้วอ่ะกลืนน้ำลาย
กินก่อน
เจออยากกินมากพี่ตัวอ้วน หลุด มันตกเลยขำในท้องแข็งเลย
หอม
ใครอ่ะพี่น้ำอ่ะ เขามีของเจมาให้กินอ่ะลองกินอร่อย ในโต๊ะ เป็นไงพี่โอเคปะ
ข้าวผัดน้ำพริก
เจจะใส่ไข่
เจ อืม
สุดปอนๆนะครับ
ดีนะ
เออน่าเอาลูกชิ้นล็อก
กลัวสารอาหารไม่ครบไงก็เลย ก็เลย ใส่ไข่
โคตรอร่อยไป
อุ้ย
ใครไม่กินคือพลาดอ่ะ
อร่อยปะ
ง้อ
อันนี้อันนี้ก็อร่อยสปาเกตตี้ก็อร่อย
อร่อยทุกอย่างอ่ะ
สปาเกตตี้ขี้เมาเจ
นี่น้ำลงไหมพี่ กินเยอะเนาะ จำตอนพี่เมย์อยู่ได้ป่ะที่เราแบบ สิบถุงอ่ะ สิบกว่าถุงอ่ะโห โอ้ เนี่ยเขาเรียกว่าลูกชิ้นเด้งจริง
เห็นไหม